ถ่ายแล้ว เห็นชัด บ่ชัดปานใดแล้ว
บ่ถอดแมสเว้ย
บ่ถอดแมส
ถอดแมสให้เราถ่าย
บ่ถามบ้านมาอยู่หรอกเนาะ
ถ่ายเอื้อยพู้น เพิ่นถอดแมสให้เพิ่นงามนั่น
เออ ถ่ายแต่คนงามๆ แท้ ผู้บ่งามบ่กดหัวใจให้บ่ คือเขาว่านี่
เออ เพิ่นงามเด้ พอสิได้
ครับ ครับ งามอยู่ครับ ครับ ครับ ครับ
พี่มิสแกรนด์อำนาจเจริญนี่นี่
พี่หยังเกาะ
มิสแกรนด์อำนาจเจริญ
มิสแกรนด์อำนาจเจริญเนาะ
นั่น
แม่นบ่
มิสแกรนด์อำนาจเจริญนะครับเนาะ
เอ้ย ว่าอยู่ เอ้ย สิช่วงทั้งมือ
โอ้ย ศิลปินหลายตัวครับนี่เนาะ นะ โกโก้ก็มาบ่ โกโก้ก็อยากออกคือกันเนาะ โกโก้ โกโก้ก็อยากออกช่องคือกัน โกโก้นี่เนาะ
อำนาจเจริญนั่นผู้บักงามเนอะ
ครับ จากไส มิสแกรนด์จากขอนแก่นบ่น่ะ
สกล
สกลนคร บ้านเดียวกับลูกไผ่นี่ครับ อำเภอส่องดาว
ไกลกันอยู่บ่
ส่องดาว
เออ
ก็บ่ไกล บ่ไกล โอ้ คนบ้านเดียวกับก้องห้วยไร่
คนบ้านเดียวกันแบบไผ่พงศธรน่ะ นี่แหละ อยู่ข้างหลังนี่มีแต่ซ้อนผู้ซ้อนถ่าย
นี่
อยู่สกล
สกล
สกล โอ้ สกลมาหลายเนาะ โอ้ย โก้ โก้ ข้างหลังกับสกลบ่ครับ
บ้านเดียวกัน
ร้อยเอ็ด ร้อยเกินหนึ่ง อยู่บ้านเดียวกับศิลปิน
โอ้ เธอดื้อนะนี่เรา
ศิลปินยังว่าลืมชื่อแล้วเหรอบางหัน
สาวร้อยเกินนั่นน่ะ
สาวร้อยเกิน
แม่น
101 ทนตัวบ่เกินหลายตัว ผู้มันยืนอยู่นั่นเด้ ว่ากลางร่มน่ะ
ผู้เพิ่นยืนมาแต่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ อำเภอใด อุทุมพรพิสัยบ่
แม่นครับ แถวนั้น
เสียงเว้าต้องอุทุมพรพิสัยนะ เกินไปบ่เว้าแนวนี้นะ ต่างกันอยู่ อ้าว ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาตรวจโรคตรวจภัยผู้เฒ่าผู้แก่ ครับ ขอให้คะแนนอาจารย์ผ่านเด้อ ขอให้คะแนนอาจารย์ผ่านให้เขาเด้ออาจารย์เด้อ
ขอบคุณหลายๆ จ้ะ
ให้ลูกหลานได้ทำงานครับ อาจารย์จะขัดของและอาจารย์ครับ เดี๋ยวเอาลงยูทูบ ลงติ๊กต็อก ลงติ๊กต็อกเนาะ
โอ้ย ยูทูบโลดก็ได้
ยูทูบมันบ่ติดลิขสิทธิ์หยังเนาะ บ่ติดลิขสิทธิ์ฮ้านเขาตัวนี่
บ่ติด
บ่ติดจักคนเนาะ
เพิ่นติดอยู่บ่ เพิ่นบ่ติดดอก
มันได้ลบไปหลายคลิปแล้วนะ ติดลิขสิทธิ์เขา
ถ่ายเห็นหน้า
ไปเปิดไผ่พงศธรก็ติดลิขสิทธิ์เขา
อนุญาต อนุญาต
อนุญาตเนาะ อนุญาตเนาะ บ่ฟ้องเนาะ
งามปะนี่
บ่ฟ้องเนาะครับเนาะ จ้ะ โอ้ย ขอบคุณลูกหลาน ลูกหลานหลายๆ ที่มาพัฒนาบ้านขามเปี้ยเนาะ เวลาน้อยๆ อ้าว แม่บ้านก็จะออกนำบ่ อ้าว ออกมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นมาวัดความดัน วัดให้แม่เพิ่นบ่
วัดแล้วจ้า
อ๋อ วัดแล้วเนาะ
ความดันเพิ่นปกติดอกแม่
โอ้ มาทั้งชานม มาทั้งโกโก้ด้วยนี่บัดนี้
ตื่นเต้นซื่อๆ ดอก
ชานมก็มา โกโก้ก็มาเนาะ อันนี้ก็มาจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตาการเข้ามาให้ เพิ่นว่ามันเป็นตัวแม่มาอยู่นี่เป็นตัวผู้ <laughs> เพิ่นจำหน่ายออกนะ ครับ ฮ้อนแดดแล้วเนาะ เราไปไสอีกบัดนี้เนาะ
เรื่อยๆ
เอาซ้ำนี่ไปก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าเบิ่งใหม่อีก มีหลายมื้ออยู่แล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมย่องสงกิมฟาร์มเมอร์นะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไป ช่องน้องใหม่บ่ทันดังหยังดอก คนบ่ทันพอพันจ้อย ใกล้สิพอปีเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่า ครับ แต่ว่าอันนั้นติ๊กต็อกหลายอยู่ ไลฟ์สดได้ล่ะ สวัสดีครับ